ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องไพรัชอุปกรณ์ม่าน รายการ จอมยุทธ แห่งม่าน เชิญรับชม
สวัสดีครับไพรัชอุปกรณ์ม่านขอนแก่นครับ วันนี้ขึ้นของอีกแล้วนะครับ ขึ้นของ เตรียมไปส่งลูกค้านะครับในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ มีจังหวัด แถวร้อยเอ็ดมหาสารคามแถวนี้นะครับ ร้อยเอ็ดมหาสารคาม กาฬสินธุ์แล้วก็ อุบลนะครับ เส้นนี้ก็รถเราจะบริการนะครับ ถ้าเกิดเส้นอื่นก็ ไม่ได้ไปนะครับ เขตภาคกลางไม่ได้รถเราไม่ได้วิ่งบริการนะครับ วิ่งบริการเฉพาะ ที่อยู่ในเขต พื้นที่ประมาณนี้นะครับ ถ้าภาคอื่นก็ น่าจะเป็นการขนส่งนะครับ แต่ว่าพื้นที่สำหรับเขตภาคอีสาน ก็บริการ เพราะว่า ส่วนมากลูกค้าจะสั่งมาใกล้เคียงกันพร้อมกันนะครับ สินค้าที่จะไปนะครับ คนที่อยากจะขายรางผ้าม่านนะครับ ในเขตพื้นที่ภาคอีสานนะครับ รถเราจะบริการอยู่นะครับถือว่าบริการนะครับ แต่ว่าบริการที่เป็นลักษณะที่เป็น งานไปพร้อมกันนะครับ ต้องถามทีละเจ้าแล้วลูกค้าต้อง สต็อกสินค้าแล้วก็กะเวลากันเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ของ ถ้าเกิดว่าของนะครับ ถ้าเกิดว่าของ หมดแล้วก็ ให้รถไปส่งเฉพาะ เจ้าใดเจ้าหนึ่งก็ ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเป็นรถใหญ่นะครับ ของเราเป็นรถ6ล้อนะครับ ถ้าไปบริการ ส่งทีละเจ้าละเจ้านี่ก็ ถ้า ในเขตพื้นที่มันก็โอเคครับไม่ไกลมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็น พื้นที่จังหวัด ที่ไกลมากแล้วก็ วิ่งเพียงเจ้าเดียวก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันนะครับ เพราะว่าสินค้าของเรามัน ราคาถูกแล้วนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าทำไมไม่บริการให้หมดเลย เพราะว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่า ของเราเป็นขายส่งครับ ขายส่ง สินค้าก็ ถูกแล้วนะครับ ถูกแล้วนะครับ สินค้าถูกแล้ว แล้วก็ นี่ครับ มีผ้าเคมีนะครับ ผ้าเคมีตาไก่ มีหัวรางผ้าม่านนะครับ มีหัว แล้วก็ มีอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ครบอะครับมีขาเหล็กขาอะไรมีครบหมดเลย มีครบหมดเลยนะครับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ภาคอีสานนะครับในเขตพื้นที่ ที่ได้เห็น YouTube ชุดนี้นะครับ เห็น YouTube ชุดนี้ก็ ทักมานะครับทักมาที่ YouTube นี่นะครับ ทักมาที่ YouTube แล้วก็ ทาง เอา ID Line มาแล้วก็เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวทางเราจะจัดส่ง จะ ส่งตัวอย่างส่งอะไรให้นะครับ มีตัวอย่างให้อยู่นะครับ แต่ว่าพวกผ้าพวกอะไร ที่เป็น แคตตาล็อกผ้าไม่มีนะครับเราไม่มีขายนะครับเราไม่มีนะ ก็ท่านไหนที่ อยากได้นะครับอยากได้สินค้าไปขายนะครับ สำหรับราวผ้าม่านนะครับราวผ้าม่านนะครับ ก็สินค้าก็ ผลิตได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็สินค้าก็ ตรงกับตลาดที่ลูกค้าต้องการด้วยนะครับ ก็ใครสนใจก็ ทักมานะครับเห็น YouTube แล้วก็ทักมาเลยนะครับ นี่นะครับใครที่ชม YouTube นะครับ ที่ อยากได้ราวผ้าม่านไปขายนะครับ ก็ติดต่อนะครับทักมา ก็ที่เราจะไปนะครับที่เราจะไปบริการลูกค้านี่นะครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่หมดพร้อมกันนะครับ สินค้าที่หมดพร้อมกันนะครับ มานุสมพร ละสมพร สมพรกายนั่นทีหลังนะ สมพรกับไปนั่นทีหลังกับเอี่ยม กับนั่นน่ะ กับไปได้น่ะ ทองใหม่นะทีหลังสุดนะ
ทำไมขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี่ครับ
อ้าวขึ้นไปทำไมล่ะมันอยู่ใกล้ๆเอง ว้ย ไหนทองใหม่ ทองใหม่อย่าเต็งเด้อตัวนี้อย่าเต็งเด้อ ตัวนี้หามเต็งเด้อนี่ทองใหม่นี่ นี่ทองใหม่นี่นี่ นี่ทองใหม่จากกัน
ทำไม
จังมัด สองมัดนะอยู่ใกล้กันต้องเอาไว้ใกล้กันนั่น เอาไว้ใกล้กัน นี่ไว้ใกล้กันเนี่ย เอาไว้น้ำกันนะ เดี๋ยวมันจะลงก่อนเด้ ลงก่อนหมู เอา ของใครเนี่ยเอาเข้าช่องว่างเลยนี่ ปิยะเอาไปเข้าช่องว่าง สมพรชิดนู่นเลยชิดนั่นแหละ ไอ้นั่นอยู่ไหนเนาะ ไอ้มุสารอยู่นะ
ภาษาอยู่ข้างบนนะครับ
โอเคเอาโอเค เอาไว้ใกล้ๆกันกับตัวนี้ก็ได้นะพูดถึงว่า เอาไว้ด้วยกันก็ได้ มวลสารเทิร์นตัวนั้น เอามวลสารเทิร์นก็ได้ ได้คอยยับก็ได้มวลสารเทิร์น อันนี้ของใครเนี่ย ไอ้สมพรจะโน่นโน่นเอาไว้ใกล้กัน โอ้ยอย่าเทิร์นท่องไม้เลยอย่าเทิร์นท่องไม้ สิก็ได้ยี่ดอกได้ยี่ดอก คอยมายิบเอาก็ได้มวลสารคอยมายิบเอาที่รังก็ได้ เอานี่เขาช่องพี่ได้ปะนี่ สมพรเขาน้ำกัน ของเราต้องจัด ของคิวเวลาขึ้นรถก็ต้องให้มัน นั่นด้วยนะครับเวลาลงถ้าเกิดว่าของที่เจ้าที่ลงก่อนมาอยู่ ล่างสุดนี่เอายากนะครับเอาลำบาก ก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ที่อยากได้รางผ้าม่านนะครับราวผ้าม่านไปขาย ก็ติดต่อนะครับ ก็ ทักเข้ามา ทาง YouTube นี่แหละครับ ครับวันนี้ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ไพรัชอุปกรณ์ม่านไพรัชขอนแก่นนะครับ PR Thailand ขอบคุณมากครับ